Z900 โฉม 2019 มาแล้วครับทุกคนสำหรับคันนี้มาพร้อมกับโครงแดงนะครับถังสีดำเฟี้ยวๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นสีเทาแดงดำนะผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆสติ๊กเกอร์ซ้ายขวาจะเป็นลาย 2019 เลยนะครับผมเป็นตัว Z900 นั่นเองนะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับท่อทรง SC บอกเลยว่าเสียงเพราะมากๆมาพร้อมกับยางหน้าหลังเป็น CST นะครับผมก็บอกเลยว่าแบรนด์นี้ผมเป็นตัวแทนขายอยู่ยางเขานิ่มดีมากนะครับผมชิวหน้าแต่งมีให้เรียบร้อยนะครับผมสวิตช์ซ้ายขวาตรงนี้สวยเลยนะฮะบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับมี crash bar ให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำให้รถดูอ้วนขึ้นนะครับตรงนี้จะเต็มขึ้นนะ crash bar เป็นของ K2 นะครับผมสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 23,000 กว่ากิโลเท่านั้นถือว่าไมล์น้อยมากๆสำหรับ Z900 นะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่ทนมากมากับล้อสีแดงยางดอกเต็มๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะฟังเสียงกันนิดนึงนะสำหรับ Z900 คันนี้ เขาจะสตาร์ทง่ายแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ก็ได้เฉพาะ Z900 เท่านั้นนะครับจัดไปคันนี้นะครับผมออกรถวันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ที่ 5,900 กว่าบาท 48 งวดนะครับผมเงินสดอยู่ที่ 189,000 บาทมีลักยิ้มอยู่ตรงถังนิดนึงข้างบนตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานน่าจะโดนกุญแจสนใจติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่เดี๋ยวโทร 0877626376 เบอร์โทรร้าน 043004411 บัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์กรุงไทยข้างล่างนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับผมอยากจะบอกว่า Z900 คันนี้นะครับออกรถฟรีดาวน์ด้วยเป็นรถที่หายากนะเพราะว่าปี 19 ออกฟรีดาวน์นี่มันน้อยมากๆแล้วปกติที่อื่นต้องขาย 200,000 บวกแต่วันนี้เราขายไม่ถึงนะครับมีเงิน 200,000 ผมทอนให้กลับบ้านด้วยหาอยู่จัดไปรถสวยรถงามแบบนี้ที่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ